มาแชร์สูตรที่ทำเครื่องดื่มแบบใส่ขวดพร้อมดื่มนะคะสำหรับเอสเปรสโซ่ขวดพร้อมดื่มนะคะ พี่เน่จะใช้กาแฟ 2 ช็อตค่ะ เราจะดึงน้ำกาแฟกันออกมาที่ 4 ออนซ์นะคะ นมผสมค่ะ 30 ml นมสดรสจืดเดี๋ยวเราจะเติมกันลงมาถึง 8 ออนซ์นะคะ ขวดพร้อมดื่มเนี่ยค่ะ เราจะใช้กันที่ความจุ 250 ml นะคะ หรือว่าโดยประมาณ 8 ออนซ์นั่นเองค่ะ เทลงไปแบบนี้ก่อนก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้เรียบร้อยค่ะกับเอสเปรสโซ่ ขวดพร้อมดื่มขวดแรกนะคะ เมนูอเมริกาโน่กันบ้าง หรือว่ากาแฟดำค่ะ กาแฟ 2 ช็อต ดึงน้ำกาแฟ 3 ออนซ์ค่ะ ใส่น้ำเชื่อมลงไปค่ะ หวานปกติ 1 ออนซ์ น้ำเปล่าเติมจนครบ 8 ออนซ์นะคะ คนแล้วก็เทได้เลยนะคะ นี่นะคะ เทให้ดู โอเคค่ะ ใส่ได้เลย นี่คาปูชิโน่กาแฟ 2 ช็อต น้ำกาแฟ 3 ออนซ์ค่ะ หวานปกตินะคะ ใช้นมผสมเนี่ยค่ะ แค่ 1 ออนซ์หรือ 30 ml เท่านั้นนะคะ ตามด้วยนมสดค่ะ ให้ครบ 8 ออนซ์นะคะ เราก็เทไป อันนี้นะคะก็คือ 8 ออนซ์นะคะ ลาเต้ค่ะ น้ำกาแฟเราจะดึงออกมาแค่ 2 ออนซ์ค่ะ นมผสมแค่ 1 ออนซ์ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เติมนมสดให้ได้ครบ 8 ออนซ์ค่ะ เนี่ยเรียบร้อยละ ลาเต้เชียบ โอเคค่ะ